เสียงพร้อมๆกันลูกกราบขอขมาบิดามารดา,ดา,ดาและเจ้ากรรมนายเวรหากชีวิตของลูกสะดุดและติดขัดอะไระเนื่องด้วยกรรมอันใดบุญวันนี้ขอขมาทุกท่าน<อ>เจ้ากรรมนายเวรเปิดทางให้ชีวิตข้าพระเจ้า เดินทางสายบุญได้สะดวกด้วยเถิดอย่าเจ็บอย่าไขา้อย่าเป็นอะไรหนักหนา,าเพื่อจะได้สร้างบุญสะดวกชาตินี้เกิดมาเพื่อสร้างบุญและจะอุทิศไปให้เสมอเสมอรับส่วนบุญแล้วอยู่คนละส่วนนะให้ชีวิตข้าพเจ้าจเจริญต่อไป ที่เคยล่วงเกินไว้บิดามารดาหากลูกล่วงเกินไว้แล้วยังติดหนี้กรรมกันอยู่ทำให้ชีวิตลูกสะดุดติดขัดทั้งตวอาโหสิกรรมให้ลูกด้วยเธอให้ชีวิตลูกเจริญ